สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้มี4หัวใจที่ผู้นำทุกท่านควรจะมีนะคะ4ใจที่ผู้นำทุกคนควรจะมี มีอะไรบ้างตัวที่1เลยนะคะใจเย็น ผู้นำทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะคะสังเกตเลยว่าเขาจะเป็นคนใจเย็นแน่นอนว่ามีผู้นำที่ใจไม่เย็นเหมือนกันแต่ผู้นำเหล่านั้นก็จะไม่เป็นตำนานไม่คลาสสิกไม่เป็นที่รักของผู้คนมากเท่าไหร่นะคะแต่ที่แน่ๆถึงแม้ผู้นำจะดูใจร้อนแต่ในสถานการณ์คับขันคนที่เป็นผู้นำเนี่ยก็ควรจะมีความนิ่งสุขุมมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วเพราะผู้ตามก็จะเลิ่กลั่กทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยค่ะแต่ผู้นำต้องสุขุมเข้าไว้แล้วลูกน้องก็จะนิ่งสุขุมตาม ไม่เอิกกระเลิกหรือตกใจไป กับสถานการณ์ที่มันเอิกกระเลิกอะไรเงี้ยค่ะ อันดับแรกที่เราควรมีก็คือเป็นผู้นำที่ใจเย็น เราเป็นผู้นำที่ใจร้อนได้แต่จะไม่ได้รับความเคารพเท่า จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ดีเท่ากับผู้นำที่ใจเย็น ตัวที่2ที่ผู้นำควรมีใจที่2ก็คือใจดี แน่นอนความใจดีไม่ใช่ผู้นำทุกคนจะมีได้แต่เราควรจะมีเพราะว่าเราควรจะมีสิ่งที่เรียกว่าทั้งพระเดชและพระคุณเป็นคำโบราณเลยนะคะผู้นำควรมีทั้งพระเดชพระคุณพระเดชก็คือความทรงพลังความแข็งแกร่ง พระคุณก็คือความดีความใจดีที่ทำให้เป็นที่รักของลูกน้อง อย่างที่บอก ถ้าผู้นำ มีแต่สิ่งที่ไม่ดีก็ไม่มีใครอยากตามจริงไหมคะ เราจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่เราต้องยอมรับว่า คนอื่นๆจะอยู่กับเราไม่ได้นานและเราก็จะไม่เป็นที่รักและความใจดีไม่ใช่ว่าไปตามลูกน้องแบบยอมไม่ใช่นะคะใจดีหมายความว่าถ้าสมมติว่าเขาทำอะไรที่มันสมควรได้รับรางวัลได้รับสิ่งที่ดีเราก็ให้สิ่งที่ดีกับเขาเราก็เข้าใจเขา และถ้าสมมุติว่าเขาป่วยเราต้องถามว่าเขาดีขึ้นหรือยังเขามีปัญหาอะไรเราก็ต้องใส่ใจเขา เราก็จะกลายเป็นที่รักของเขาไม่จำเป็นว่าเราต้องทำตามเขาหมด แค่เราจิตใจดีแล้วก็เป็นห่วงลูกน้องก็เยี่ยมแล้วค่ะตัวที่3ใจแข็งใจแข็งกับใจดีมันขัดกันไหมมันไม่ขัดนะคะเพราะว่าใจแข็งเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราใจร้ายใจแข็งนี่หมายความว่าเรามั่นคงในสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าสมมติว่าเป็นผู้นำที่ใจไม่แข็งลูกน้องมาบอกเรา5คน บอก5อย่างเราก็บอกดีอย่างที่1ก็ดีอย่างที่2ก็ดี3 4 5ดีหมด แบบนี้เละเละแน่ๆค่ะ ถ้าเราเป็นผู้นำเราต้องใจแข็งพิจารณาแล้วว่าแบบนี้ดีเอาตามนี้แหละ เราต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราตัดสินใจ responsibility ไม่ใช่ว่าลูกน้องคนไหนมาประจบ เราก็ผ่อนตามลูกน้องคนนี้โอ้หน้าตาดีเราก็ให้มากกว่าคนอื่นคนนี้ประจบเก่งอะไรเงี้ย ลูกน้องคนอื่นก็จะเห็นว่าคนนี้ประจบได้ดูใจไม่แข็งอะไรเงี้ย ถ้าเราเป็นผู้นำที่ใจไม่แข็งอะไรที่น่าสนใจควรจะโกงจะกินเราก็จะโอนอ่อนไปตามคือเอาด้วยดีกว่าเนื่องจากเราใจไม่แข็ง เราไม่สามารถที่จะควบคุมความอยากของตัวเองได้ ก็จะกลายเป็นว่าทำร้ายคนอื่นทำร้ายประเทศชาติองค์กรเพราะความใจอ่อนของเรานะคะไม่ใช่แค่อ่อนกับคนแต่เราอ่อนต่อสิ่งเร้าต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายสำคัญมากใจกล้า ผู้นำควรจะมีความใจกล้าด้วยเพราะว่าคนที่เดินตามความกลัวของตัวเอง จะไม่มีทางเดินนำคนอื่นได้ความเป็นผู้นำความใจกล้าสำคัญเพราะว่าเราต้องกล้าที่จะตัดสินใจว่าเราทำแบบนี้กันต่อไป เราจะลองสิ่งนี้เราจะขยับขยาย ทำแบบนี้หรือมีการเชงเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ ผู้ตามก็ต้องรอผู้นำ ถ้าผู้นำไม่มีความกล้าพอที่จะทำหรือนำ ก็ไม่มีใคร ที่จะกล้าเดินตามเรา ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ถ้าคุณเอาไปใช้ดู แน่นอนคุณต้องเป็นผู้นำที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ นี่คือข้อคิดจากช่อง ถ้าเกิดว่าชอบก้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิปดีๆต่อไปอีกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย